คำใหญ่ๆไปเลย สวัสดีครับพี่ป้าน้าอาผมเด็กสุพรรณบาทชาแนล เราก็กลับมาพบกันเช่นเคย โอ้สำหรับวันนี้ก็ เหมือนเดิมพี่ป้าน้าอานี่ข้างล่างนี้เป็นห้อง ที่ผมอยู่ บางแสนไหนๆก็มาบางแสนแล้วผมก็ขอนี้แล้วกันนี้ ดูพี่ป้าน้าอาเอ้ยนี่ นึ่งหอยแมงภู่โอ้โห วันนี้ ไหนๆก็อยู่ทะเลแล้วก็ ขอจัดซะหน่อยแล้วกันนะพี่ป้าน้าอานะ ผมก็เพิ่งจะมาถึงนี่แหละ วันนี้ก็ว่างนี้น้ำจิ้มสามรสพี่ป้าน้าอาเอ้ยดูดิ แบบข้นๆล้นๆเลยอ่ะพี่ป้าน้าอาเอ้ยว่ะ ป้าน้าอาดูหอยแมงภู่ดิสดๆเลยนี่นะ ดูดิ โอ้ย นานๆนะพี่ป้าน้าอาเอ้ย ยังไงผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับอย่าเพิ่งเลิกติดตามกันนะพี่ป้าน้าอานะ ผัก มาเป็นส่วนเหมือนเดิม ถ้ายังไงผม มีโอกาสผมจะหาเวลาลงคลิปให้พี่ป้าน้าอาได้ รับชมกันบ่อยๆยังไงผมก็ขอฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าเพิ่งเลิกติดตามกันนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย มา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 พี่ป้าน้าอา ไม่ต้องอะไรมากมายอ่ะ นี่น้ำจิ้มพี่ป้าน้าอาเอ้ยดูดิ รสชาติ เอาราดเลยแล้วกันเนาะ ต้องเสียเวลาเลยดูดิ ดูพี่ป้าน้าอาเอ้ยดูดิ ตรงนี้ ดูใหญ่ๆใหญ่ๆเลยอ่ะ ผมซื้อมา3 โลนี่ได้แค่นี้แหละ ไม่รู้ว่ามันจะ กินหมดหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมจะพยายามเอาให้หมดแล้วกันพี่ป้าอานี้เอา เอาอีก แซ่บๆไปเลยพี่ป้าอาเอ้ย หอยแมงภู่นึ่ง3 โลแล้วผมซื้อมานี่ดูดิ ตัวที่ยังไม่แกะก็มีพี่ป้าอาเอ้ยที่แกะแล้วก็มี พอเนี่ย คำใหญ่ๆไปเลย อืม อือหือ สุดยอดหอย หวาน หอม หอยสดๆเลยพี่ป้านา ผมให้คนนึ่งสดๆเลยอะ แล้วกะว่า จะมาฝากพี่ป้านาอาแบบร้อนๆเลยอะ พอจะมาถึงห้อง รถโคตรติดเลย หอย ตัวโคตรใหญ่ อาจจะมีแสงบ้างหน่อยป้านา เพราะว่า มันมีไม้ มันเป็นหอพัก ห้องสวัสดิการพนักงาน อร่อยเหมือนเดิม น้ำจิ้มใช้ได้นะ จิ้มสามรส ว่า เผ็ดเปรี้ยวหวานกำลังดีเลยอะ ผักขาก็ อร่อย <laughs> อืม อืม ย่างเยอะเลยพี่ป้านะ3 โลอ่ะ <laughs> ก็เอาแบบมาฝากพี่ฝากน้องแบบ จุใจกันไปเลย ดูดิ ตัวใหญ่ ครับ ผมกลัวพี่ป้าน้าอาลืมผมก็เลยแบบ ต่อจากนี้ผมจะพยายามให้ ทำคลิปบ่อยๆ ซึ่งผมไม่ค่อยมีเวลาแต่ผมก็จะพยายาม จะได้แบบ ไม่ห่าง ไม่ให้หน้าให้ตานะ จะได้มีอะไรดีๆมาฝาก คุณป้าน้าอาเรื่อย นึ่งใส่ใบมะกรูด มีความหอมของใบมะกรูด สุดยอดอร่อย ช่วงนี้ผมกับแม่บ้าน ก็ยัง ห่าง เขาแม่บ้านอยู่กรุงเทพผมอยู่บางแสน เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ถ้าเกิดผมมีเวลา ผมก็จะลงไปหาแม่บ้าน แม่บ้านยังบ่นคิดถึงพี่ป้าน้าอาอยู่เลย ครับ แต่ก่อนเคยทำคลิปทุกวันทุกวันแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ทำนานๆจะทำทีนึงแต่ต่อจากนี้ผมจะพยายามทำให้ บ่อยๆ คุณป้าน้าอาจะได้ แบบเรียกอะไร แบบจะได้ไม่ต้องดูแบบว่า หายหน้าหายตาไปไหนนะ หอยก็สดมาก <laughs> ผมแกะออกนะพี่ป้านะ บางตัวผมก็ไม่ได้แกะที่มันยังอยู่ในเปลือกผม ไม่ได้แกะ ก็มากินแล้วค่อยแกะกิน เข้ามา เอาละพี่ป้านะอาผมขอคำสุดท้ายแล้วกันนะ โอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่ โอ้ โอ้ย เอาละพี่ป้าน้าอา ถูกอกถูกใจใครหลายๆคนผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเด็กสุพรรณบาทชาแนล วันนี้ไม่มีแม่บ้านคนสวย <laughs> ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ป้าน้าอาด้วยนะครับ สำหรับผมจะพยายามทำคลิปดีๆมาฝากกับพี่ต่อน้อง หรือไม่ก็ฝากพี่ป้าน้าอาให้คอยรับชมอย่าเพิ่งเลิกติดตามกันนะครับฝากติดตามกันเยอะๆวันนี้ยังไงผมต้องขอตัวก่อนโอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ